ดูดีขึ้นมากเลยแหละค่ะ เมฆวินัยหลังป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถ และเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยละค่ะสำหรับเมฆวินัยไกรบุตรที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวทำแฟนๆเป็นห่วงอย่างมาก เมื่อเจ้าตัวนั้นป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง ซึ่งเกิดจากอาการภูมิคุ้มกันใต้ผิวหนังบกพร่องค่ะคล้ายกับว่าเป็นแพ้ภูมิตัวเอง แถมยังเป็นโรคที่หาได้ยากพบแค่1 ใน 400,000 คนเท่านั้น ซึ่งเมฆเองก็เข้ารับการรักษาอยู่เป็นระยะเวลานานทำให้สภาพร่างกายของเมฆนั้นดีขึ้น แผลที่เป็นเต็มตัวก็หายเกือบ 100% แล้วล่ะค่ะ ทั้งนี้ยังสามารถกลับมารับงานได้เหมือนเดิมอีกด้วย แต่จู่ๆอาการของเมฆก็กลับมากำเริบอีกครั้งล่ะค่ะ เพราะว่ามีตุ่มขึ้นตามลำตัวเพียบเลย เนื่องจากว่าใช้ชีวิตที่เสี่ยงของตัวเองทำให้ต้องกลับมาเหอะอีกครั้ง และต้องกลับเข้าไปโรงพยาบาล เช่นเดิม และเมื่อไม่นานมานี้เมฆได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้ได้ดีขึ้นลดยาจาก 6 เม็ดเหลือ 4 เม็ดแล้วได้กอดลูกและภรรยา โดยที่ไม่เจ็บแผลและอยากให้มือกลับมาจับได้ปกติ ตอนนี้มันบวมมากจากผลของโรคทำให้หยิบจับอะไรลำบาก ตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ เพราะว่าเชื้อมันสามารถกลับมาขึ้นได้ตลอดเวลา ล่าสุดดูเหมือนว่าแผลตามตัวนั้นจะหายเกือบ 90% แล้วล่ะค่ะ เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าขอบคุณขอบคุณคำเดียวสั้นๆ ลองฟังดูครับ จากใจจริงของครอบครัวไกรบุตร ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นดูดีขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ แผลตามตัวก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วด้วย งานนี้บรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย บางก็บอกว่าดูสดใสขึ้นมากเลยค่ะ ขออวยพรให้กลับมาเล่นหนังไวๆนะคะ ดูแข็งแรงขึ้น สู้ๆนะคะพี่ ดูแข็งแรงขึ้นมากๆเลยครับ รอชมละครต่อเลยนะครับ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ขอให้รีบกลับมามีงานในวงการบันเทิงไวๆค่ะ